นิยายวาย เรื่อง เพียงเงาพระจันทร์
ตอนที่ 25 ตอนจบ ไม่รู้หรอกว่า5 ปีสำหรับคนอื่นมันนานแค่ไหน แต่สำหรับผมแล้ว วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าและทรมาน มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างปกติ ในขณะที่หัวใจเหมือนไม่ได้อยู่กับตัวเอง รสจูบที่พี่เจป้อนให้ซ้ำๆในตอนนี้ ทำให้ผมอยากหยุดเวลาเอาไว้เหลือเกิน ผมไม่อยากสูญเสียอะไรไปอีกแล้ว ลมหายใจร้อนผ่าจากพิษไข้จากอีกคน ยิ่งทำให้ผมอยากจะรับจูบอยู่แบบนั้น อยากดูดพิษพี่เจออกมาให้หมด อยากแบ่งเบาความเจ็บปวดจากเขาให้ได้มากที่สุด พอแล้ว ร่างสูงเป็นฝ่ายละริมฝีปากออกไปก่อน เป็นผมเองที่ไม่รู้จักอิ่ม และยื่นปากไปสัมผัสกับเขาอีกครั้ง ย้ำให้เห็นว่าโหยหาแค่ไหน เดี๋ยวติดไข้ ก็ดี พี่จะได้หาย ผมเป็นคนดื้อ ผมรู้ ใครๆก็รู้ ดื้อมาตั้งนานแล้ว ไม่งั้นน่ะผมคงไม่รีบเรียนให้จบ แล้วหนีจากอกแม่และแดดกลับมาหาผู้ชายหรอก ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับพี่เจ แต่โชคดีที่ซาร่าไม่ได้มองว่าผมทอดทิ้ง แม่ยังคงเข้าใจและสนับสนุนผม ถึงแม้ตอนแรกแม่จะโกรธมากๆที่ต้องทะเลาะกับป้าจ๋าเพราะเรื่องลูกๆ แล้วคนที่เคลียร์ปัญหาให้คือย่าจิต ตอนนั้นแม่กับป้าจ๋าร้องไห้ใส่กันจนโทรศัพท์เปียกไปเลย ป้าจ๋าขอโทษแม่ที่พูดแรงไป ส่วนแม่ก็โน้มน้าวให้ป้าจ๋าเข้าใจผมกับพี่เจ ย่าจิตที่รู้เรื่องในตอนแรกก็ตกใจไม่น้อย แต่ท่านก็คงจะรักพี่เจมากจนเปิดใจกับทุกอย่าง ทุกวันนี้แม่กับป้าจ๋าสนิทกันกว่าเดิมด้วยซ้ำไป โทรหากันบ่อยจนบางทีแดดคิดว่าซาร่ามีกิ๊กด้วยซ้ำ วี ถ้าไม่หยุดตอนเนี้ยกูหยุดไม่ได้แล้วนะ ก็ไม่ได้อยากให้หยุด มึงแม่ง ผมลูบแก้มคนป่วยเบาๆ ส่งสายตาท้าทาย รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากที่พี่เจไม่สามารถหยุดจูบได้ แต่ผมไม่กลัวเลยสักนิด 5 ปี มันสอนผมแล้วว่าเราสองคนเสียเวลาไปมากพอ พี่เจ เตียงมีฝุ่น ระเบียงไหม ผมถึงกับเบิกตากว้าง คิดไม่ถึงว่าพี่เจจะเล่นมุกนี้ น่าตกใจอยู่นะถ้าจะต้องกลับมาเจอกับความโลดโผนตั้งแต่ครั้งแรก ผมถูกพี่เจแบกขึ้นบ่ามาวางลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่น โซฟาตัวเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ โซฟาสีกรมที่ผมเคยนอนน้ำลายยืดใส่ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา โซฟาที่เมื่อก่อนเรานั่งดูสารคดีด้วยกันทุกๆวัน มันไม่ได้นุ่มเหมือนเตียง แต่ครั้งแรกของเราก็เกิดขึ้นที่นี่ เป็นอะไร หน้าแดงจัง พี่เจ จูบอีก พอเผลอคิดถึงเรื่องวันนั้น ครั้งแรกบนโซฟาที่เริ่มต้นด้วยแรงอารมณ์ แต่เมื่อถึงเวลานั้นผมกลับถูกปฏิบัติอย่างอ่อนโยน พี่เจ หึ ผมคิดถึงนะครับ อยากจะบอกให้รับรู้ อยากจะย้ำให้ฟังอีกเป็นพันๆรอบ ให้สมกับที่พูดอยู่คนเดียวมาแสนนาน มึงรู้ใช่ไหมว่ากูเดินทางมาถึง 100% แล้ว กระบอกตาร้อนผ่าวขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ สีหน้าจริงจังกับแววตาที่ไม่ได้ล้อเล่นหรือต้องการพูดเพียงเพราะเอาใจ ของคนที่นั่งคร่อมอยู่ด้านบน บ่งบอกว่าทุกคำพูดเป็นจริงอย่างชัดเจน ที่ผมบอกพี่ว่าเราจะเริ่มจากศูนย์พร้อมกัน ผมโกหก หมายความว่ายังไง มึงไม่รักกูแล้วเหรอ แววตาสั่นไหวของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วทำให้ผมใจหล่นวูบ เจตนาของผมไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน แค่ผมยังพูดไม่จบแล้วพี่เจก็ตกใจไปก่อน เปล่านะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าสำหรับพี่ ผมเต็มร้อยอยู่ตลอดเวลา มันลดลงไม่ได้จริงอย่างที่ปากพูด มึงทำกูตกใจนะวีนัส จู่ๆ ร่างสูงก็ก้มลงมาซบบ่า ปล่อยเสียงสะอื้นออกมาจนผมตกใจ นึกโกรธตัวเองที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี พี่เจ ร้องไห้แบบเนี้ยผมจะร้องตามแล้วนะ ไม่เป็นแบบนี้สิ ผมลูบแผ่นหลังกว้างไปมา ไม่รู้จะปลอบโยนด้วยวิธีไหน แค่เขาไม่หนีไป ผมก็สัญญาว่าจะกอดเอาไว้แบบนี้ หรือต่อให้เขาพยายามจะดันตัวออก ผมก็จะกอดเขาไว้จนสุดแรง ไม่เอาอีกแล้ว ไม่อยากสูญเสียอะไรอีกแล้ว กูขอโทษ คนขี้แยเงยหน้าขึ้นปาดน้ำตาตัวเอง ผมนึกเอ็นดูจนต้องยกมือขึ้นช่วยเช็ด โตขนาดนี้แล้วยังจะร้องไห้เหมือนเด็กๆ พี่เจทิ้งตัวลงนอนซ้อนด้านหลัง รวบตัวผมเข้าหาตัวเองแล้วกอดเอาไว้แน่นราวกับกลัวว่าผมจะหายไป แรงจูบซ้ำๆที่หัวทำให้ผมรู้สึกดีไม่น้อยเลย ผมรักเขา รักพี่เจมากๆ เอพิวล่ะครับ ไม่เอามาอยู่ด้วยแล้วเหรอ มันแก่มากแล้ว กูเองก็ไม่มีเวลาดูแล เลยให้น้องจูเนียร์กับน้องจ๊ะจ๋าเลี้ยงให้ ผมนึกภาพหลานฝาแฝดของพี่เจ ป่านนี้คงโตจนเข้าประถมกันแล้ว แล้วพี่กับพี่จีนยังทะเลาะกันอยู่ไหม ผมพลิกตัว หันหน้าเข้าซุกกับหน้าอกพี่เจ อยากนอนฟังเสียงหัวใจเขาเต้น ปากก็ชวนคุยไปเรื่อย เบาลงมากแล้ว กูไม่ได้เข้าบริหารสวนที่พี่ต้นกับพี่จีนทำ บอกป๊าว่าจะทำแค่งานที่ทำอยู่ให้ดีก่อน ม้าก็ช่วยพูด แล้วพี่ก็ทำได้ดีมากๆ จนพ่อพี่ยอมรับเลยใช่ไหมครับ พี่เจพยักหน้าตอบยิ้มๆ ผมให้รางวัลคนเก่งไปหนึ่งจุ๊บ เก่งมากเลยรู้ไหม เพราะมึงเลย หืม ผมเกี่ยวอะไรด้วย เพราะมึงไม่อยู่ไง แล้วกูประคองสติตัวเองไม่ไหว เอาเวลาไปลงกับงานจนหมด เก่งชิบหายเลยกูเนี่ย รางวัลคนเก่งครับ กูประชดไหมล่ะ อ้าวเหรอ ก็เห็นชมตัวเอง ผมใช้นิ้วเกลี่ยริมฝีปากหนา ที่ขอบออกสีคล้ำเล็กน้อยอย่างคนสูบบุหรี่จัด แต่ก็คล้ำเพียงเล็กน้อยจริงๆ โชคดีที่พี่เจมีผิวที่สวยอยู่แล้ว เนื้อปากเลยเนียนละเอียด ถ้าไม่มองใกล้ๆ ไม่มีทางเห็นจุดด่างพร้อย สูบบุหรี่เยอะใช่ไหม ก็เครียดอะ ไม่สูบแล้วได้ไหมครับ ถ้ามีปากมึงให้ดูด ไม่สูบแล้วก็ได้ งั้นถ้าอยากสูบบุหรี่เมื่อไหร่อ่ะ ก็มาดูดปากผมแทน อยากตอนนี้เลยว่ะ เตรียมรับมือไว้อยู่แล้วเลยไม่ได้ตกใจอะไรมาก ออกจะชอบที่ได้รับสัมผัสดีๆอีกครั้ง แรงเม้มที่มุมปากสลับแรงๆ ก่อนจะขบฟันลงบนริมฝีปากจนผมเจ็บจี๊ด แกล้งกันชัดๆ โทษฐานที่มึงขี้อ่อย แค่นี้เองเหรอครับ วีนัส ถ้าเป็นแต่ก่อนคงโดนด่าไอ้เด็กเหี้ย รอยยิ้มท้าทายที่ส่งไปน่าจะกระทบอารมณ์พี่เจพอสมควร เขาจับผมพลิกไปมาแล้วถอดเสื้อผ้าออกจนหมดภายในไม่กี่นาที ในขณะที่ปากก็ยังฉกชิมความหวานซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา และแล้วผมก็ติดไข้จากพี่เจจริงๆ ส่วนคนที่ป่วยหนักเมื่อวานนี้ตื่นตั้งแต่เช้าไปทำข้าวต้มอย่างอารมณ์ดี ผมสงสารตัวเองจัง กี่โมงแล้วครับ จะ8 โมง เฮ้ย ทำไมพี่ไม่บอกผมอ่ะ ผมต้องไปทำงานนะ กูโทรบอกจันแล้วว่ามึงลา พี่เจ เพิ่งจะเริ่มทำงานได้ไม่ถึงสัปดาห์ก็หาเรื่องลางานซะแล้ว แบบนี้จะผ่านโปรไหม ยังไงก็ไปไม่ไหวอยู่ดี แต่ผมเพิ่งเข้าทำงาน จะลาป่วยสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง เดี๋ยวก็ต้องลาออกมาทำงานกับกู แล้วจะบอกว่าลาป่วยสุ่มสี่สุ่มห้าอะไร มึงป่วยจริง ไม่ได้ป่วยการเมือง ตัวร้อนเป็นไฟขนาดเนี้ย คิดว่าจะไปไหวหรือไง เพราะใครล่ะ ผมบ่นงึมงำโทษคนที่เป็นต้นเหตุ แต่จะโวยวายอะไรได้ ก็ในเมื่อเมื่อคืนนี้เขาก็เตือนแล้ว แต่ผมเองที่เป็นฝ่ายร้องขอ กินข้าวก่อน จะได้กินยาแล้วก็นอนพัก ผมไม่อยากกิน เจ็บคอปวดตัวไปหมด ป่วยแล้วงอแงเหรอ เปล่า แค่ไม่หิว <coughs> กินหน่อย ยาจะได้ไม่กัดกระเพาะ พี่เจตักข้าวต้มมาจ่อที่ปาก ผมเบือนหน้าหนี น้ำตาคลอเหมือนถูกบังคับ ทั้งๆที่พี่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ไม่พอใจเลย เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ไม่ได้ร้อง น้ำตามันไหลเอง กูดุเหรอ กูเป็นห่วงนะ ไม่อยากกิน เจ็บคอ บอกออกไปทั้งน้ำตา นิดเดียวได้ไหม 3 คำก็ยังดี หรือจะกินอย่างอื่น กูไปหามาให้ ไม่เอา อยากนอน วีนัสครับ กินข้าวก่อนนะ จะได้กินยา พี่บังคับ พี่ไม่ได้อยากบังคับ แต่พี่เป็นห่วง กินข้าวนะครับ พี่เจแทนตัวเองว่าพี่กับผมอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ไหวแล้ว ใจผมก็มีอยู่แค่นี้จริงๆ ถ้าจะอ่อนโยนใส่กันแบบนี้ให้กินหมดถ้วยก็ได้ พี่เจ ว่า ไม่อยากให้ไปทำงาน พี่เจเงียบ ผมรู้ว่าผมงอแงเกินไป แต่เวลาป่วยก็อยากให้มีคนอยู่ด้วยนี่นา แต่ว่ารู้นะครับว่าต้องไป ก็แค่ งอแง ใครเขาจะทิ้งให้อยู่คนเดียว เมียทั้งคน กูโทรไปลางานเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องงอแงหรอก กูไม่มีวันห่วงงานหรือห่วงอะไรมากกว่ามึง พูดเกินไปหรือเปล่า ผมไม่ได้สำคัญขนาดนั้นซะหน่อย ดีใจไปเยอะแล้วกับประโยคดีๆที่ได้ฟัง แต่ก็ต้องถ่อมตัวเอาไว้บ้าง เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าสำคัญตัวผิดมากเกินไป สำคัญสิ สำคัญมากด้วย ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย ก็เพื่อมึงเลยนะ ทำอะไร ก็สร้างฐานะ สร้างธุรกิจ จะได้เลี้ยงมึงได้ น้าทรายกับสมิธจะได้ไม่รังเกียจที่มีลูกเขยอย่างกู พูดเกินไปอ่ะ ถ้าซาร่าไม่ยอมรับ พี่เจคงไม่ปล่อยให้ผมวิ่งกลับมาหาพี่ถึงนี่หรอก นี่หนีแม่มาหากูเลยเหรอ ดีใจจัง อย่าล้อนะ ผมพลาดซะแล้ว ยอมรับไปซะงั้นว่าหนีแดดกับแม่มาหาผู้ชาย ขอบคุณนะที่กลับมา ขอบคุณเหมือนกันครับที่ยังรอ เรายิ้มให้กันอย่างมีความหมาย หากจะให้พูดทุกความรู้สึกออกมาทั้งหมดวันเดียวคงไม่จบ ยังไงก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ผมจะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันให้พี่เจฟังให้หมดเลย ทานข้าวเสร็จพี่เจก็เอายาให้ทาน พี่จันแวะมาหาที่ห้องเพราะเป็นห่วง แต่ผมเพลียมากจึงไม่ได้ลุกขึ้นมาคุยกับพี่จัน ได้ยินแค่เสียงที่หน้าประตูพักหนึ่งแล้วก็ออกไป พี่จันมาเหรอครับ อืม ซื้อผลไม้มาให้ ทำอย่างกับมึงป่วยหนัก ก็เขาเป็นห่วงผมนี่ครับ ห่วงเมียคนอื่นทำไมนัก เมียกู กูดูแลเองได้ พี่เจ นี่ แล้วนี่ตื่นแล้วหิวเหรอ หรืออยากกินอะไรไหม ไม่เอาครับ พี่จันทำไมกลับไปเร็วอะ ยังจะไม่หยุดถามหาคนอื่นอีกนะ ผมมองค้อนพี่เจไป รู้แหละว่าพี่มันแซวเล่น แต่ตอนนี้ไม่ได้อยากเถียงด้วย จันมันมาบ่นเรื่องห้องด้วย แล้วก็จะหาคนมาทำความสะอาดให้ กลัวมึงอยู่ไม่สบายมั้ง หืม ผมไม่ได้จะมาอยู่ที่นี่นานซะหน่อย มึงไม่ได้อยากอยู่กับกูเหรอ พี่เจ ใจเย็นๆสิครับ พี่ไม่รู้สึกเหรอว่าห้องนี้มันเล็กไปสำหรับเราสองคนแล้วนะ ปล่อยให้นักศึกษาเขามาอยู่เถอะ พี่ย้ายไปอยู่กับผมที่คอนโดดีกว่า มึงอยากไปอยู่บ้านไหม บ้านเหรอครับ อืม ซื้อไว้นานแล้ว ตอนแรกไม่คิดว่าจะไปอยู่หรอก แต่พอมึงบอกว่าห้องนี้เล็กไป การได้อยู่บ้านก็น่าจะเหมาะกว่า ที่นั่นมีสนามหญ้า มีสระว่ายน้ำ มีพื้นที่เยอะกว่าคอนโดมึงหลายเท่า มึงสะดวกไหม ที่ไหนก็ได้ครับ ที่มีพี่อยู่ ปากหวานชิบหายเลยแม่งเอ้ย หวานแท้หรือเปล่าพี่เจกำลังพิสูจน์ ผมเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ ปล่อยให้เขาได้ทดสอบความหวานจากริมฝีปาก ติดไข้กันไปมาแบบนี้สนุกดี เออ พี่เจครับ ผมไม่ไปทำงานกับพี่นะ ผมอยากทำที่ธนาคารฟ้าหลวง ทำไมวะ แต่ว่ากู นะครับ เออ ก็แล้วแต่มึง ยังไงก็ต้องอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วอะ พรุ่งนี้ย้ายของเลยไหมล่ะ <laughs> ใจร้อนจัง กูมีอะไรจะให้มึงด้วย อะไรครับ พี่เจเดินไปเปิดตู้เล็กๆริมผนัง หยิบอะไรบางอย่างออกมา บางอย่างที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดี ยังเก็บไว้อีกเหรอครับ ก็ของของมึงนี่ กูก็ต้องเก็บไว้ให้ดีๆสิ ผมยื่นมือไปรับรูบิกมาถือเอาไว้ สีของมันถูกเรียงจนเกือบหมดแล้ว ผมหมุนอีกแกรกเดียวมันก็เสร็จเรียบร้อย เก่งมาก มึงทำได้แล้ว ทำได้ที่ไหน พี่ทำไว้ก่อนน่ะ แต่มึงเป็นคนทำมันให้เสร็จนะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เก่งอ่ะ ก็คือมึง อะไรของพี่เนี่ย เป็นเมียกูแล้วอ่ะก็เก่งหมดนั่นแหละ เตรียมใจไว้เหอะ กูจะอวยทุกอย่างที่มึงทำเลย ไอ้บ้าเอ้ย โห นี่มึงถึงขั้นกล้าด่ากูแล้วเหรอ ก็พี่บ้าจริงๆอ่ะ ทำให้ผมเขินหลายรอบแล้วนะ กูคลั่งรักมึงได้มากกว่านี้อีก รับมือให้ไหวแล้วกัน ครับ ผมจะรอดู งั้นก็ตอนนี้เลย พี่เจ ผมไม่สบายอยู่นะ <laughs> แล้วคิดว่าคนคลั่งรักอย่างเขาจะฟังผมไหมล่ะครับ ที่ต้องคิดมากกว่านั้น คือคิดว่าผมจะขัดขืนได้สักกี่วินาทีกันเชียว ผมก็คลั่งรักพี่เจไม่แพ้กันหรอกนะ รักสุดหัวใจเลยครับ ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่ามีช่วงที่คัดออกไปด้วยนะคะ เป็นตอน 18 บวกอะเนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้ ดีเทลข้างล่างนะคะ ใครอยากตามไปอ่านก็สามารถตามไปอ่านได้ ส่วนใครที่อยากอ่านตอนพิเศษก็ไปซื้อ E-Book มาอ่านได้นะคะ จบกันไปอีกเรื่องแล้ว ใครอยู่กันมาตั้งแต่เรื่องแรกๆก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องก่อนหน้านี้ก็ตามกลับไปฟังได้นะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็คงจะต้องหยุดพักการอัพนิยายใหม่ใน YouTube ไปก่อน แต่ว่า คิดว่าจะได้กลับมาอีกในเร็วๆนี้แน่นอน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเนาะ ใครที่คิดถึงก็กลับมาฟังบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ จะคิดถึงทุกคนนะ อย่าลืมคิดถึงเราด้วยนะคะ ฝันดีค่ะ